สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ชีจะคุยเรื่องธรรมะต่อนะคะ คุยกันเรื่องธรรมะ เรื่องที่ไปปฏิบัติที่อินเดีย ไปจำพรรษาที่อินเดียเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ วัดที่แม่ชีพักเนี่ย ก็จะเป็นอาคาร สามถึงสี่ ชั้นโดยประมาณเนี่ยค่ะ แม่ชีว่า สาม สามชั้น แล้วก็จะมีชั้นที่สี่ขึ้นไปเป็นห้องใต้หลังคาอีกทีนึงค่ะ แต่ชั้นที่สามนั่นแหละเป็นเป็นที่ที่รวมกันสวดมนต์ เป็นห้องโถงสวดมนต์ ก็จะเล่าเรื่องอาคารที่พัก แล้วก็เล่าเล่าเรื่องเคราะห์กรรมของแม่ชีที่ไปเจอนะคะ ตั้งแต่วันแรกๆที่ไปพักเลย อาคารที่พักที่วัดเนี่ยนะคะ ที่แม่ชีพักเนี่ยเป็น เป็นรูปตัว แอล แม่ชีอยู่ชั้นที่หนึ่ง หันหน้าไปทางทิศตะวันตก ก็มีเรื่องที่น่าอับอาย อับอาย จริงแม่ชีน่าจะหันหน้าไปทางทิศใต้ค่ะ ที่แม่ชีพักอ่ะ ของใครก็ไม่รู้นะ เรื่องน่าอับอายมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง ตั้งแต่วันแรกๆที่เข้าพักเลย ก็จะมีรั้วต้นไม้เนี่ยบังหน้าห้องพักแม่ชีอยู่ แล้วก็หลังรั้วต้นไม้น่ะนะ กั้นระหว่าง เอ่อ ลานกว้าง ลานกว้างเหมือนกับสนามบาสอะไรแบบนั้นเลยอ่ะ ลานกว้างมากนะ ด้านหลังก็เป็นห้องพักแม่ชีนะ อยู่บนอาคารนั้นน่ะ ก็อยู่ชั้นหนึ่งค่ะ ตรงหน้า หน้าบริเวณหน้าห้องพักเนี่ยนะ ก็จะมีรั้วต้นไม้บังอยู่ แล้วก็หลังรั้วต้นไม้เนี่ยก็จะมี เอ่อ หลังรั้วต้นไม้ก็คือ หันหน้าเข้าหาอาคารเลยนะ ก็จะมีราว ราวสูงก็ไว้ตากเสื้อ ราว ราวกลางๆก็ไว้ตาก เอิ่ม ผ้าถุง แล้วก็ราวเตี้ยสูงเลยเข่ามาหน่อยก็ไว้ตากของที่คนไม่ควรลอด โอเค แม่ชีก็เหลียวซ้ายแลขวาเล็งดิบดีแล้ว แม่ชีก็เอาอย่าง อย่างที่ตรง เอ่อ ด้านนอกของรั้วต้นไม้เนี่ยเขาก็จะมีราวขึงให้นะคะ ตรงริมรั้วที่จะไปทางออกไปทางครัวเนี่ย เขาจะมีราวขึงให้เหมือนกันค่ะ ก็ตากเสื้อผ้าได้ บางคนก็สามารถตาก เอ่อ อย่างท่าน อย่างพระเนี่ยท่านก็จะตากพวกจีวร พวกสบงได้ พวกชีหรือพวกคนธรรมดาก็จะเอาเสื้อเนี่ยไปตากได้ ทีนี้แม่ชีก็เหลียวซ้ายแลขวาดิบดีแล้วก็โอเค ก็ซักชุดชั้นในอะนะคะ แล้วก็ตากที่เรา เราที่สูงเลยเข่าไปหน่อยอะ รู้ว่าเออมันใช่แน่ๆ มันต้องเป็นราวที่ไว้ตากของที่คนลอดไม่ได้ ทีนี้พอตอนไปสวดมนต์ทำวัดเย็น ท่านหัวหน้าโครงการก็ขึ้นธรรมาสน์เทศเลย มีคนเนี่ยอุบาทมากเลยนะ เอากางเกงในเนี่ยไปตากไว้ริมทางเดิน ริมริมบันไดริมทางเดิน ริมบันได เราก็เออ ต้องไม่ใช่เรา ไม่ได้ด่าเราหรอก เพราะว่าเราไม่ได้ตากริมบันไดเนี่ย เราตากตรงทาง ทางที่เป็นหลังรั้วต้นไม้อะ อะล่ะ เรากำลังคิดยังไม่ทันจบเลยนะ ก็มีเสียง คำราม เรียกแบบคำรามเลย แม่ชีอุเทนี อยู่ไหน แสดงตัวหน่อย แล้วก็เรียก คือแม่ชีนั่งอยู่ แม่ชีนั่งอยู่ตรงหน้าห้องสวดมนต์ เพราะว่าในห้องสวดมนต์เนี่ย ห้องโถงใหญ่เนี่ยนะ พระร้อยกว่ารูปก็นั่งกันเต็มหมดละ แล้วชีเนี่ย เป็นชีอ่ะ จะไปนั่งปะปนกับพระได้ไง ก็นั่งริมระเบียงอะค่ะ นั่งริมระเบียง ก็ได้รับ ได้รับการเชิญตัวคือเรียกนั่นแหละ ให้ไปยืนปรากฏกายต่อหน้าพระ เกือบสองร้อยรูปได้อะ แม่ชีก็งงนะว่า อุ๊ย ที่ตรงนั้นน่ะ มันอยู่หลังรั้วต้นไม้อ่ะ มันยังอุบาทลามกอีกเหรอ เราเหรอ โอ้ย เราแน่ๆเหรอ อายด้วยนะ ไม่ใช่ไม่อาย เพราะว่าอุตส่าห์เหลียวซ้ายแลขวาแล้ว ว่า เออ ตรงนั้นน่ะไม่ใช่ริมบันไดนะ ตรงนั้นเป็นทางที่เดินไปตากผ้า แล้วราวนั้นก็สูงเลยเข่าไปหน่อย แล้วแม่ชีก็ไม่ได้เป็นคนขึงราว ราวเขามีอยู่แล้ว ผู้หญิงอีกสามคนที่ อยู่ในห้องพักเดียวกัน ตอนนั้นเขายังไม่ได้บวชเป็นชี มีชีอุคนเดียวในในกรุ๊ปทัวร์นั้นน่ะที่เป็นแม่ชี แล้วเป็นชีมัชฌิมาด้วยคือชีที่ ผ่านพ้นจากชีนวกะแล้ว พ้นจากชีห้าพรรษาไปแล้ว ก็เป็นชีมัชฌิมา ขณะที่แม่ชีกำลังคุยอยู่นี่แม่ชีก็โดนพระอาจารย์เจ้าอาวาสเนี่ยแซวว่าแม่ชีเป็น เถระชีแล้วนะ เพราะแม่ชีบวชเกินสิบพรรษาแล้ว โอเค ก็ มันแม่ชีก็แอบโทษนิดหน่อยว่าเป็นความผิดของการบริหารจัดการโครงการต่างหากล่ะคือ ทางข้างห้องชีอุนะ ทั้งซ้ายและขวาเลยเป็นห้องที่จัดไว้ให้พระพักแหละ แล้วพระเนี่ยพอโผล่ออกมาที่ระเบียงอ่ะ ก็จะมองไปเห็นราวตากผ้า นี่ข้อผิดพลาดประการที่หนึ่งนะ ข้อผิดพลาดประการที่สองคือทำไมต้องจัดให้พระเนี่ยพักในโซนเดียวกับผู้หญิง ถึงแม้จะไม่ได้นอนห้องเดียวกันก็เถอะ
เขาถึงเปลี่ยนระบบ
แต่ข้อผิดพลาดประการสำคัญต่อไป น่าจะที่สุดเลยก็คือทำไมไม่ชี้แจงรายละเอียดเรื่องที่พัก แล้วเรื่องของการซักผ้าตากผ้าโดยเฉพาะ การตากชุดชั้นในซึ่งควรจะมิดชิดและ น่าละอาย
อ้อมเขายังเปลี่ยนเปลี่ยนหัวดาวเทียมเลย
ที่จะให้คนเห็นน่ะ
เพราะว่ามันอาจจะดูไม่ได้
เราก็ว่าเรามองหาลู่ทางหาทางหนีทีไล่ดีและชนะกลายเป็นเรื่องใหญ่โตขนาดต้องประวารณากันในหมู่สงฆ์ความรู้สึกในตอนนั้นนะถ้าแทรกแผ่นดินหนีได้ก็จะแทรกเลย ทำไมเขาจะต้องประประจานหยาบหยามกันขนาดนี้ไม่มีสัมมาวาจาเลยเวรกรรมอะไรนะที่ทำให้เราต้องมาเจอเหตุการณ์อย่างนี้ตอนนั้นยังไม่ยอมรับกฎแห่งกรรมแล้วตอนนั้นยังมีอัตตาตัวตนสูงมากหัวอกหัวใจแทบจะระเบิดเลย
ดาวเทียมอ้อม
จะกลับเมืองไทยเหรอ
เออแล้วแบบก็
ไม่เคยมีอยู่ในความคิดเลยเพราะว่าเราตั้งใจว่าเราจะ ปฏิบัติธรรมบำเพ็ญ ภาวนา
เอาให้ดูก่อน
ให้ครบพรรษา
เดิน
ตั้งใจอย่างแรงกล้าตั้งแต่ปีที่แล้ว
เป็นเป็นสาย
ว่าจะมาจำพรรษาณสถานที่ตรัสรู้ธรรมของพระตถาคตเจ้าก็เลยต้องมีขันติยอมทนต่อการดุด่าว่ากล่าวของคน แต่ความจริงอ่ะ
นั่นแหละเป็น
ท่าน
บอกว่าเป็นระบบ
หัวหน้าโครงการคงจะผูกใจเจ็บเคืองแค้นแม่ชีมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าคือปีก่อนเนี่ย
ตอนนี้ ได้แล้ว ถ่ายถ่ายแล้วส่งไลน์มา
คือมีอยู่วันหนึ่งล้อหมุนประมาณตีสี่แม่ครัวที่วัด ที่พัก ก็ต้องตื่นขึ้นมาทำกับข้าวตั้งแต่ตีสองแล้วก็ตักราดข้าวใส่กล่องเลยพวกเราเนี่ย ก็มีการทำวัดเช้าอยู่ในวัดเอ่อในในรถแล้วฉันเช้าตอนแปดโมง ตอนนั้นแม่ชีอุเป็นชีคนเดียวแม่ชี แม่ชีเปิด กล่องจะฉันเพราะแม่ชีปกติแม่ชีจะฉันมื้อเดียว ปรากฏว่าข้าวเนี่ยเป็นยางยืดเลย แม่ชีก็เลย บอกกับน้องคนที่จัดการเรื่องกล่องอาหารบอกว่า ขอกล่องใหม่ได้ไหมคะเพราะว่ากล่องนี้ท่าทางจะบูดเป็นยางยืดขอกล่องที่ ที่ไว้ทานตอนกลางวันเขาก็บอกว่า คุณแม่ชีคะคุณแม่ชีจะเบิกได้ ครั้งนี้ครั้งเดียวนะคะเพราะว่าตอนกลางวันน่ะ เราจัดมาจำกัดพอดีคนคุณแม่ชีเบิกไม่ได้อีกแล้วนะบอกไม่เป็นไรค่ะแม่ชีฉันมื้อเดียวอยู่แล้ว ทีนี้ชีที่ไปด้วยอ่ะ
อยู่วงเวียนใหญ่
ก็โวยขึ้นมา ตอนนั้นเมื่อปีห้าเก้ามีชีไปด้วยอีกคนค่ะ บอกว่าอะไรกันน่ะ เอาอาหารบูดอาหารเน่ามาให้คนกินอาหารเป็นยางยืดเชียวทุกคนเขาก็ไม่เชื่อหรอก แต่พอเขาเปิดกล่องข้าวเขากินเนี่ย เขาก็พบว่าข้าวเนี่ยเป็นยางยืดเหนียวเชียว แล้วเริ่มมีกลิ่นหน่อยๆแล้วแล้วเป็นแค่ เป็นแค่ผัดผักกับเอ่อไข่ไข่ทอดเท่านั้นเองก็ยังอุตส่าห์บูดเลย ทีนี้ ตอนที่แม่ชีเขาโวยเนี่ยมีชีสองรูปคือแม่ชีแล้วก็แม่ชีคนที่โวย ท่านเจ้าของโครงการโกรธมากเลย โกรธมากเลยหาว่าเราหาว่าเราไม่สำรวม แล้วก็บอกว่าต่อไปเวลาจะเอาคนมาด้วยต้องพิจารณาให้รอบคอบกว่านี้เฮ้ยตอนนั้นเราเสียตังค์ด้วยนะรู้สึกจะเป็น สองหมื่น บาทมั้งไปสิบกว่าวันเนี่ยแหละเราเสียตังค์นะค่าทัวร์ เราไม่ได้ไปฟรีนะแล้วเราจะต้องมารับอาหารบูดเหรอ แต่ว่าข้าวตอนตอนมื้อกลางวันทานได้เนื่องจากว่าเป็น น่าจะเป็นพวก หมูทอดแห้งๆอะค่ะ เป็นหมูหมูแดดเดียวทอดแห้งๆอะ ก็เลยไม่บูดค่ะ คราวนี้ เพื่อนคนนี้แหละค่ะก็ขออนุญาตเพื่อนชีคนนี้บอกว่าปีหน้าขอมาจำพรรษาด้วยกับพวกพระได้ไหม ปีหน้าก็คือปีนี้แหละปีสองพันห้าร้อยหกสิบเนี่ยแหละ ท่านก็บอกว่า ท่านก็ทำหน้าหนักใจนะแล้วก็ บอก จะดีเหรอไม่เคยปกครองชีเลย ก็ บอกว่าแต่อยากมามากเลยอะไรต่ออะไรเงี้ยเพื่อนเพื่อนพูดหมดเลยทุกอย่างนะแม่ชีนั่งฟังเรื่อยๆแต่ใจอะอยากใจอะอยากเพราะอะไรเพราะว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วอะ ตกบันไดพลอยโจรมาแล้วจะลำบากแค่ไหนก็ตามอะให้ถึงธรรมของพระตถาคตเจ้าหน่อยเถอะ ก็ แต่ท่านเจ้าอาวาสเนี่ย ท่านไปมองเป็นว่าคนที่โวยคือแม่ชี คนที่เป็นต้นเหตุของเรื่องคือแม่ชี แล้วท่านก็พูดบอกว่าท่านก็พูดลอยๆขึ้นมาตอนนั้นจำได้ว่าที่วัด เอ่อที่ที่ตรงนั้นเป็นบริเวณเอ่อโรงพยาบาลของหมอชีวกนะคะเป็นสวนมะม่วงของหมอชีวก เคยเป็นโรงพยาบาลพวกเรานั่งพักทานอาหารเพลกันที่นั่นน่ะ ท่านบอกว่าจะดีเหรอ เออแล้วท่านบอกมีชีรูปหนึ่งอ่ะปกครองชีได้ดีมากเลยแม่ชีก็ ขอทราบชื่อได้ไหมคะ ได้ไหมเจ้าคะท่านก็ ยิ้มยิ้มไม่พูดแม่ชีก็เลยถามชื่อออกไปท่านก็บอกท่านก็ไม่ได้พยักหน้าแต่ท่านยิ้ม อันนั้นล่ะแม่ชีจะมีเรื่องไว้เล่าในคราวต่อไปเกี่ยวกับแม่ชีรูปนี้นะคะ ก็ พอดีปีหกสิบเนี่ย ชีรูปนี้ก็ท่านก็ขอมาอีกแต่ปรากฏว่าท่าน ต้องไปฝรั่งเศสอะไรหรืออเมริกาอะไรกับลูก ก็เลยไม่ได้ไป เลยไม่ได้ไปก็มีแม่ชีไป ไปกับญาติหนึ่งคน ญาติดองหนึ่งคน อืมแล้วแม่ชีก็ไม่รู้เลยว่า ลูกผู้ชายล้างแค้นยี่สิบปีก็ไม่สายแค้นนี้ต้องชำระ เข้าล็อกท่านเลย ความพยาบาทเป็นของหวานต้องเป่าให้เย็นก่อนแล้วค่อยฉันเป็นอันว่าพรรษานี้เป็นพรรษาที่แม่ชีต้องชดใช้หนี้ตามกฎแห่งกรรมของแม่ชี ก็มีเรื่องต่างๆในพรรษานี้ที่จะเล่าว่าแม่ชีต้องใช้หนี้กรรมอะไรบ้างตั้งแต่วันแรกที่เหยียบย่างอินเดียจนถึงก้าวย่างสุดท้ายที่จะกลับ แม้จนถึงเมืองไทยแล้วก็ตามถ้าไม่เบื่อก็ลองฟังเรื่องการชดใช้หนี้กรรมของชีอุไปเรื่อยๆกว่าจะรู้เดียงสา เราทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์พวกพ้อง มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย จักทำกรรมอันใดไว้ กัลยาโนวาปาปกังวา เป็นบุญหรือเป็นบาปก็ตาม ตัสสะดายาทาภวิสามิ จะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เราทั้งหลายจงพิจารณาเห็นเนืองๆอย่างนี้แล อันนี้เราก็ฝากธรรมะเอาไว้ในเรื่องกฎแห่งกรรม นะคะ ก็ถือว่าเป็นกรรม แต่ว่า กรรมอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เอาเป็นว่าแม่ชีเนี่ย ถ้าถ้าเชื่อฟังคำพระพุทธเจ้า แม่ชีก็คงไม่ต้องมีกรรมขนาดนี้ ยกตัวอย่างอย่างเช่น อเสวนาจะพาลนังเนี่ย ที่แม่ชีต้องพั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 งทุกวันเนี้ย ก็เพราะการเสวนาจะพาลนังนั่นเอง ส่วนปันธิตานันจะเสวนาก็ไม่ค่อยได้เสวนาเท่าไหร่นัก เอาเป็นว่าก็ฟังเรื่องราวของแม่ชีไปเรื่อยๆ วันนี้เราคุยกันเรื่องธรรมะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้ววันต่อๆไปก็จะได้เล่าให้ฟังต่อไป ถึงวัดนี้มีปัญหา วันนี้สวัสดีค่ะ ขอได้รับความสุขสวัสดี และ ได้รู้รสพระธรรม เหมือนแม่ชีได้รู้อะไรเท่าไหร่ขอให้ทุกคนได้รับรู้ได้เท่าๆกัน สวัสดีค่ะ